ก็เป็นประเด็นขึ้นมานะครับกับ Zombs นักกีฬา Esport ชื่อดัง ที่ไปปากแซบครับด่ายกทวีป แต่ตัวเองเนี่ยแพ้ตกรอบจนโดนล้อหนักเลยแหละครับ และอะไรที่ทำให้ Zombs เดือดขนาดนี้ฮะ เรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่โคตรจะเดือดเลยนะครับกับการแข่งขัน VALORANT ชิงแชมป์โลก ที่มีหนึ่งในผู้เล่นของทีม Sentinels ไปปากแซบว่าจะชนะการแข่ง แต่ทีม Sentinels เนี่ยดันแพ้ตกรอบซะอย่างนั้นเลยครับ และอะไรกันล่ะครับ ที่ทำให้คนอย่าง Zombs ที่เป็นคนเงียบๆเดือดได้ขนาดนี้ ก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีประเด็นเกี่ยวเนื่องกับ 2 คลิปก่อนหน้านี้ครับถ้าอยากดูคลิปนี้ให้สนุกแนะนำให้ไปดู 2 คลิปนี้ก่อนนะครับโอเค เรามาเริ่มเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันเลยดีกว่านะครับคือเรื่องราวนี้นะฮะมันเริ่มมาจากการแข่งขัน VALORANT ชิงแชมป์โลกในรายการ VALORANT Champion Tour 2021 ครับที่มีทีมจากทั่วโลกเข้าร่วมชิงชัยในรายการนี้ถึง 16 ทีม ชิงเงินรางวัลมากกว่า 1 ล้านเหรียญหรือประมาณ 30 ล้านบาทเลยแหละฮะคือเรื่องราวความเดือดของทีม Sentinels เนี่ยมันเริ่มมาจากการแข่งขันในกรุ๊ป B ครับที่เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมเจ้าพ่อโซน NA อย่าง Sentinels ฮะกับทีมเสือดำบราซิลอย่าง FURIA Esport ครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็เป็นไปได้อย่างปกติครับในแผนที่แรกนะครับเป็น map Ascent ก็เป็นทางทีม Sentinels ที่ชนะทีมเสือดำไป 13-9 ครับก็ถือว่าสกอร์ไม่ได้ขาดกันมากนะครับและในแผนที่ที่2นะครับกับ map Breeze ก็เป็นทางทีมเสือดำพลิกเอาชนะไป 13-10 ครับทำให้ผลสกอร์รวมออกมาเป็นเสมอกัน 1-1 แผนที่ต้องไปตัดสินหาผู้ชนะในแผนที่ที่ 3 ครับกับ map Haven คือสถานการณ์ในตอนนั้นตึงเครียดอย่างมากครับเพราะทางทีม Sentinels ขึ้นแท่นนำไปก่อน 12-4 win อีกแค่ win เดียวครับทางทีม Sentinels ก็จะชนะและได้แผนที่ที่ 3 นี้ไปครับแต่มันก็ไม่ง่ายครับที่จะสยบทีมเสือดำบราซิลนะอาจจะต้องลากหัวคมๆเหมือนเปรมชัยหน่อยอ่ะคือสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยทีม FURIA ไล่ตบทีม Sentinels ไม่พักครับจาก 12-4 มาเป็น 12-5 มาเป็น 12-6 ตามมาเป็น 12-7 จนมาถึง 12-8 นะครับได้มา 5 win รวดฮะทีม Sentinels เนี่ยก็ดันปิดเกมไม่ลงครับทำยังไงยังไงก็เอาเสือดำไม่ลงจริงๆฮะและทีมเสือดำนะครับก็กำลัง on fire เลยแหละครับกำลังมาฮะโมเมนตัมการเงินกำลังใจกลับมาเป็นของทีม FURIA หมดครับและในราวที่สกอร์อยู่ที่ 12-8 เนี่ยทีม Sentinels ก็ได้ใช้สิทธิ์ในการ pause เพื่อแก้แผนครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการใช้สิทธิ์ pause หรือว่า Time Out ของแต่ละทีมก็มีจำนวนและเวลาจำกัดไม่ได้ pause กันได้ตลอดนะครับมันมีเวลาจำกัดอยู่นะหลังจาก pause เสร็จครับแก้แผนกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็กลับมาแข่งต่อตามปกติครับแต่ทีม Sentinels นะครับก็ยังแก้แผนไม่ตกฮะโดนทีม FURIA นะครับตามมาเป็น 12-9 9 และหลังจากที่ชนะและสกอร์ก็ตามมาเป็น 12-9 ก็ได้มีการ pause จากทีมงานครับ ซึ่งเป็นสิทธิ์ Technical Time Out ครับ ซึ่งเป็นการ pause จากทีมงาน Riot ครับ จะ pause กี่ครั้งก็ได้ และจะ pause นานแค่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งการ pause จากฝั่งทีมงานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาด้านเทคนิคทั้งนั้นแหละครับ เช่น นักกีฬาเกิดปัญหาหูฟังไม่ได้ยิน หูฟังดับ คอมดับ คอมมีปัญหา ค้าง หรืออย่างกรณีของ PTC นะครับที่อยู่ๆคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนเป็นภาษาเยอรมัน ทางทีมงานของ Riot นะครับก็จะเข้ามาแก้ปัญหาและดูตรงนี้ให้ฮะ แต่ความยาวนานของการ pause หรือระยะเวลาการ pause เนี่ยขึ้นอยู่กับปัญหาที่ทีมงานเจอครับ ซึ่งในการ pause ระหว่างคู่ทีม Sentinels กับทีมเสือดำ Furia เนี่ยทีมงานก็ pause ไปนานมากๆครับ จนกินเวลาไปถึง 15 นาที ซึ่งถ้าใครดูสดเนี่ยก็จะรู้ดีครับ นานมากๆในตอนนั้นฮะ คือกราฟิกก็ขึ้นหน้าจอมาบอกว่าเป็น Technical Pause Player นั่นหมายความว่าผู้เล่นหรือว่านักแข่งเกิดปัญหาบางอย่างครับ ซึ่งช่องแชทในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมโนกันไปต่างๆ นานาครับ 3 นาทีก็แล้ว 5 นาทีผ่านไป 10 นาทีก็ยังไม่มาอีก ช่องแชทเนี่ยก็เริ่มซัดกันไม่พักครับ สงสัยว่าทำไม pause นานขนาดนี้ แล้วก็ไปซัดใส่ทีม Sentinels ครับว่าตั้งใจถ่วงเวลาหรือเปล่า และเวลาก็ผ่านไปถึง 15 นาทีครับ เกมก็กลับมาเล่นตามปกติ และก็เป็นทางทีม Sentinels นะครับที่ปิดเกม เอาชนะทีมเสือดำบราซิลไปด้วยสกอร์ 13-9 ฮะใน map ตัดสินทำให้ผลสกอร์รวมนะครับทีม Sentinels ชนะทีม Furia ไปด้วยสกอร์ 2-1 แผนที่ครับ และหลังจากความพ่ายแพ้ของทีมเสือดำบราซิลนี้เองนะครับทำให้แฟนเกมบราซิลเนี่ยเกิดความเดือดขึ้นมาครับเริ่มไม่พอใจฮะตั้งข้อสงสัยว่าทีม Sentinels เนี่ยเล่นตุกติกอะไรหรือเปล่า มีการ pause ถ่วงเวลาอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีผู้เล่นนะครับได้ออกมาบอกครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการ pause ไป 15 นาที ไม่ได้เกิดจากทางฝั่ง Sentinels หรือว่าทางฝั่ง Furia นะครับ แต่เป็นจากทีมงานนั่นเองครับ ที่สงสัยว่าผู้เล่น Jett จากทีม Furia เนี่ยใช้ bug ในการขึ้นกล่องใน site C ด่าน Haven ซึ่งกล่องเขียวใน site C นะครับออกแบบมาไม่ให้ตัวละครไหนครับขึ้นได้เลย นอกจากการใช้ skill เช่น Blast Pack ของ Raze Charge Step ของ Omen หรือการใช้ Updraft ของ Jett ก็ตามครับ แต่ agent อย่าง Jett นะครับเป็นตัวละครเดียวที่มี skill ติดตัวลอยกลางอากาศได้นานกว่าปกติครับ ซึ่งผู้เล่น Jett ของทีม Furia เนี่ยก็เลยใช้ประโยชน์จาก skill นี้ครับในการปีนขึ้นกล่อง site C โดยไม่ใช้ skill Updraft ครับ แค่มี trick นิดหน่อยนะ โดยการกดย่อก่อนบินถึงกล่องฮะ แต่ทีมงาน Riot นะครับ ก็ใช้เวลาตรวจสอบค่อนข้างนานนะปาไป 15 นาทีอะและความพ่ายแพ้ของทีมเสือดำบราซิล Furia นี่เองนะครับ ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยเกิดความไม่พอใจครับ เพราะในตอนนั้นเนี่ยทีม Furia กำลังมาครับ on fire สุดๆกำลังลั่นเลยแหละฮะแต่การ pause เนี่ยอาจจะทำให้เกมสะดุดจนเป็นความพ่ายแพ้ไปในที่สุดฮะแล้วก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับคือทางชาแซมหนึ่งในผู้เล่นของทีม Sentinel ที่ระหว่าง pause เกมนาน 15 นาทีเนี่ยชาแซมก็ได้ขอทีมงานไปเข้าห้องน้ำครับซึ่งทีมงานเนี่ยก็ดันให้ไปซะอย่างนั้นนะครับทำเอานักกีฬาคนอื่นเนี่ยงงกันเป็นแถบๆครับเพราะว่าทั้งโค้ชและนักกีฬาทีมอื่นเนี่ยก็เคยขอไปเข้าห้องน้ำครับแต่ทีมงานเนี่ยไม่ให้ไปนะก็เรียกได้ว่ามาตรฐานแปลกๆอยู่นะครับจนทางแฟนบราซิลนะฮะก็ได้ข้องใจครับและติดใจว่าโซน NA โซน EU เนี่ยเป็นลูกรักของ Riot หรือเปล่าโอเคเก็บ 2 ประเด็นนี้ไว้ในใจก่อนนะครับคือประเด็นการ pause 15 นาทีกับประเด็นการขอเข้าห้องน้ำเรามาประเด็นต่อมาดีกว่าครับที่ผมเคยทำคลิปไปฮะกับการแข่งขันในกลุ่ม A ครับทีม S นะครับจากโซน EU มาพบกับทีม Vivo Keyd ครับจากประเทศบราซิลซึ่งในการแข่งปกติเนี่ยทีม Vivo Keyd ก็ชนะทีม S ไปด้วยสกอร์ 2-1 แผนที่ครับแต่ทาง Riot เนี่ยก็จับได้ครับว่าทาง Vivo Keyd ใช้บั๊กและก็ปรับให้ทาง Vivo Keyd แพ้ในการแข่งครับซึ่งบั๊กนั้นเนี่ยเป็นบั๊กของกล้อง Cypher ที่ทีม Vivo Keyd นะครับใช้และโดนปรับแพ้ไปฮะแล้วแฟนๆบราซิลเนี่ยก็โยงไปถึงทีม Sentinel ครับที่วางกล้องในตำแหน่งเดียวกันเป๊ะฮะทำไมทีม Sentinel เนี่ยไม่โดนปรับแพ้บ้างแต่จริงๆแล้วนะครับถ้ามองใน minimap เนี่ยมันก็ตำแหน่งเดียวกันครับแต่มันคนละจุดฮะซึ่งมองจากมุมสูงเนี่ยอาจจะเห็นว่าตำแหน่งเดียวกันแต่ถ้าไปดูดีๆแล้วเนี่ยมันคนละจุดกันเลยแหละฮะและประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทั้งประเด็นเรื่องการ pause 15 นาทีทั้งประเด็นเรื่องการขอไปเข้าห้องน้ำและโยงไปถึงเรื่องกล้องบั๊กของทีม Sentinel เลยทำให้ในโลกออนไลน์ของแถบประเทศในอเมริกาใต้เนี่ยเกิดความไม่พอใจเลยแหละครับด่า Riot กันยับยับครับจน Riot เนี่ยต้องให้คู่ระหว่าง Vivo Keyd กับทีม S เนี่ยแข่งใหม่โดยการให้ทีม S นะครับนำไปก่อน 7-0 win ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับแฟนเกมเนี่ยก็เดือดขึ้นไปอีกครับเพราะคิดว่าทีมจากโซน NA โซน EU เนี่ยเป็นลูกรักของ Riot แน่ๆเลยคือแฟนเกมจากโซนอเมริกาใต้เนี่ยก็เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆเลยครับโดยเฉพาะแฟนๆบราซิลนะที่ตามไปคุกคามนักแข่งในโลกออนไลน์ครับซึ่งมีข่าวออกมาว่าทีม S เนี่ยโดนขู่ฆ่ายกทีมครับรวมไปถึงทีม Sentinel ด้วยครับที่มีประเด็นกับทีม Furia ก่อนหน้านี้ครับเรื่องการ pause เรื่องการหยุดเกมเรื่องการขอเข้าห้องน้ำเนี่ยผู้เล่นของทีม Sentinel นะครับก็โดนขู่ฆ่าด้วยครับโดยเฉพาะซอมฮะหนึ่งในนักแข่งของทีม Sentinel นะครับที่โดนขู่ฆ่าครอบครัวฮะซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยซอมก็เป็นคนแบบเงียบๆนะไม่ค่อยไปเปิดประเด็นกับใครสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่โดนขู่ฆ่าเยอะสุดในทีมก็น่าจะเป็นแดปเปอร์ครับที่ชอบเดาศพครับแฟนเกมก็เลยไม่ค่อยชอบคีน่าแดปเปอร์เท่าไหร่นะมันก็เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับคือตอนที่ชาแซมเนี่ยกำลังตอบประเด็นเรื่องการ pause และขอไปเข้าห้องน้ำเนี่ยชาแซมก็พยายามอธิบายนะครับว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นคนหยุดเกมทีมงานเป็นคนหยุดเกมเองและพี่ซอมครับก็มาจากไหนไม่รู้ฮะมามั่วบ้านงานด้วยครับด้วยประโยคที่โค ตรจะแสบครับแทบจะรอไม่ไหวแล้วว่ะที่จะชนะภูมิภาคกากๆของเองอีกครั้งเรียกได้ว่าประโยคนี้เนี่ยสั่นสะเทือนทั้งทวีปครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทีม Sentinel มีประเด็นกับแค่ทีมบราซิลทีมเดียวฮะและมีประเด็นกับแค่แฟนเกมบราซิลซะมากกว่านะคือก็พอเข้าใจได้นะครับว่าพี่ซอมเนี่ยโดนคุกคามโดนขู่ฆ่าทั้งครอบครัวแต่พี่แกเนี่ยใช้คำว่า region ฮะซึ่งหมายถึงภูมิภาคนั่นหมายความว่าตามบริบทแล้วเนี่ยก็อาจจะหมายถึงทีมทั้งอเมริกาใต้ก็ได้นะครับเพราะว่าบราซิลเนี่ยก็อยู่ในอเมริกาใต้คือในการแข่งชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับมีทีมจากอเมริกาใต้เยอะมากๆครับทั้ง Vivo Keyd ทีม Furia ทีมไวกิ้งรวมไปถึงทีมจากอาร์เจนตินาอย่าง KRU Esport ด้วยครับและหลังจากที่พี่ซอมนะครับไปพิมพ์ประโยคนี้ลงบน Twitter เนี่ยก็ทำให้เดือดจัดๆเลยครับเพราะว่าแมตช์ต่อไปที่พี่แกต้องเจอเนี่ยคือทีม KRU ครับทีมจากประเทศอาร์เจนตินาทวีปอเมริกาใต้ครับถึงแม้ว่าผู้เล่นในทีม KRU ส่วนใหญ่จะมาจากชิลีก็ตามครับแต่ชิลีเนี่ยก็อยู่อเมริกาใต้ไงท่านผู้ชมซึ่งซอมนะครับก็ไปปากแซบไว้ฮะว่าจะตบทั้ง region นั่นหมายความว่ากูจะตบทั้งภูมิภาคเลยตบทั้งทวีปและการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยก็คนดูเยอะเป็นพิเศษครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันแห่งสงครามระหว่างทวีปและการแข่งขันนั้นก็มาถึงครับเมื่อทีม Sentinel เจ้าพ่อโซน NA ตัวเต็งแชมป์โลกครับในรายการนี้กับทีม KRU ทีมโน1ในโซนละตินอเมริกาครับคือมันเป็นสงครามแห่งความปากแซบครับตัดเข้าไปใน game นะครับในแผนที่แรกครับกับแผนที่ Fracture ครับก็เป็นทางทีม Sentinel ที่เอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-7 ถือว่าชนะขาดอยู่นะครับและในแผนที่ที่2ครับทีม Sentinel ก็ได้ทำดีมากครับในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเนี่ยยับครับสกอร์นำเขาก่อน 8-4 แต่กลับมาแพ้ 13-11 ก็เป็นทางทีม KRU นะครับที่ชนะไปทำให้สกอร์รวมเนี่ยเป็น 1-1 แผนที่ครับต้องไปตัดสินกันในแผนที่ที่ 3 เป็น map Split ครับทีม Sentinel นำก่อน 8-4 อีกแล้วครับถ้าเล่นด้วยความรัดกุมทีม Sentinel เนี่ยก็จะชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับเพราะว่านำก่อนค่อนข้างเยอะนะด้วยสกอร์ 8-4 เนี่ยต่อให้ switching side มายังไงนะครับก็มีโอกาสที่ทาง Sentinel จะชนะในเกมนี้สูงมากๆครับแต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดครับในที่สุดนะครับทีม KRU ก็พลิกกลับมาชนะได้ครับด้วยสกอร์ 13-11 ครับทำให้ผลการแข่งขันนะครับเป็นทีม KRU ชนะทีม Sentinel ไปด้วยสกอร์ 2-1 แผนที่ครับเข้ารอบ Play Off และทีม Sentinel นะครับก็ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านนะท่านผู้ชม คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าซอมก็คงจะเดือดเลยครับเพราะว่าโดนคุกคามพลานไปถึงครอบครัวในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เกินไปจริงๆนะครับใครจะยอมได้นะฮะเป็นผมผมก็เดือดครับแต่ซอมเนี่ยใช้คำผิดไปหน่อยนะโจทย์ของพี่แกจริงๆแล้วเนี่ยคือทีมบราซิลกับแฟนเกมบราซิลซะมากกว่านะและพี่ซอมเนี่ยก็เคยซัดทีมบราซิลมาแล้วนะฮะกับประโยคที่ว่า บราซิลเนี่ยควรหุบปากและตั้งใจเล่นให้มากขึ้นนะ แต่หลังจากความพ่ายแพ้ของทีม Sentinels นะครับ Zombs เนี่ยก็โดนหนักอยู่นะครับ เพราะทีมจากโซน NA เนี่ยเข้ารอบเพย์ออฟได้แค่ทีมเดียวครับ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นโซน EU โซน CIS และก็โซน Southeast Asia บ้านเราครับ และตอนที่ผมกำลังตัดคลิปนี้อยู่นะครับ ทีม NA เนี่ยก็จองตั๋วเครื่องบินกลับบ้านกันหมดแล้วฮะ คือผมมองว่า Sentinels เนี่ยประมาทมากๆครับ โดน crush บ่อยมากๆครับ บางคนอาจจะงงนะครับว่า crush เนี่ยคืออะไร คือมันเป็นภาษาใน game VALORANT นะครับ คือเรามีคนมากกว่าคู่ต่อสู้ แต่ว่าแพ้ฮะ เช่น 2 ต่อ 1 3 ต่อ 1 4 ต่อ 2 แต่ว่าเรายิงแพ้อะไรประมาณนี้ครับ คือก็มีหลายคนนะครับบอกว่า NA เนี่ยคือ the best แต่ก็แบบ แตกพ่ายไปนะฮะ ก็น่าสงสาร Zombs อยู่นะครับ พี่แกก็คงเดือดจัดๆนะฮะ ก็เลยพิมพ์ไปแบบนั้นนะ แต่การแข่งในระดับโลกเนี่ยก็ไม่น่าประมาทนะครับ เพราะว่านี่คือชิงแชมป์โลกนะ ไม่มีหมูให้ยิงเล่นหรอกครับ แต่ผมว่าการแข่งระดับนี้เนี่ยทีม Sentinels เนี่ยก็น่าจะเก็บแผนครับ เก็บแผนไว้แข่งปีหน้านะ และต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของทีม Sentinels เลยเลยครับ เชียร์มาตั้งแต่ Fortnite แล้วฮะ พอมา game VALORANT เนี่ยผมก็เชียร์ทีม Sentinels ครับแต่ก็แบบ ติดประมาทไปหน่อยครับ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและสนุกดีนะครับ ในโลกออนไลน์กับการแข่งขันเนี่ยมันต้องมาคู่กันครับ ฝีปากมันต้องปะทะฝีมือหน่อยฮะ โอเคครับผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ